ป้าแอนจะทำโรตีต่อนะคะ จะทอด พรุ่งนี้ผัดแค่นี้ละค่ะ วันนี้ป้าแอนจะทำโรตี ให้แผ่นหนากว่าเมื่อวานค่ะ อาหารเช้า จะห่อไส้ด้วยค่ะวันนี้ห่อไส้กุ้งที่ทำไว้เมื่อวานนี้ ไส้กุ้งผัดไว้แล้ว ผัดไว้แล้ว นี่เสร็จไปแล้วอันหนึ่งนี่ถั่วงอกที่ทำมา3 วันแล้ว เป็นแล้วถั่วงอกนี่ไส้ที่ผัดไว้ ใส่ลงไป ทำไฟอ่อนๆนะคะ อยู่ที่นี่อยากกินอะไรก็ทำเองทำเอง มีเงินแต่ ไม่มีที่ซื้อ ป้าเอาเนยนี่นะทำ ไอ้ใส่ด้านล่างนั่นเอง โอ้ฟองดีจัง
Det är för trångt för te här. Under bättre va?
เสร็จแล้วค่ะ
Ja.
โรตีป้าแอทำ เอง
Jag tycker han var bra, ja.
กินตอนเช้า
Tycker jag.
นี่ของพ่อใหญ่เบร่า
Jag var nästan säga, vad fan har du för skitbil?
สวยงามเหมือนกัน
Jag tänkte.
ชิ้นหนึ่งแล้วค่ะนี่ชิ้นที่สอง ชิ้นครึ่ง แบ่งกับพ่อใหญ่เบล่าครึ่งหนึ่ง
Det här var våran då.
อเดกูด
Ja.
แอแซ่บ
Det var
อร่อย
Ja, då.
แน่นอนปง
Ja. Inte,
กับ กาแฟ
ja, någon gång kan jag ju. Någon gång. Men inte varenda helg.
บอกแกว่าเธอ